กลับมาพบกับ Fongkee เล่นกันอีกแล้ว แห่วันนี้เราจะมาทำโคมไฟฟักทองจากกระดาษกัน เพื่อต้อนรับวันฮาโลวีน เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม ซึ่งเดือนตุลาคมมันก็มีเทศกาลแสนสนุกอันหนึ่งที่เรียกว่าวันฮาโลวีน วันนี้เราก็เลยจะมาทำโคมไฟฟักทองจากกระดาษกัน ทำง่ายมากๆเลย หน้าตามันนะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถจะไปโหลด pattern ได้จากในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะ มาจาก Maxim for Art ง่าย ไปลองปริ้นกันดูดีกว่าว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไง พอปริ้นออกมาแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ งานนี้เราใช้กระดาษสามสีก็คือสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียว โดยมันจะมีเลขบอกที่หัวมุมนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีวิธีการต่อมาให้ด้วยในไฟล์ เพราะนั้นก็ปริ้นออกมาให้หมดเลยไม่ยาก เราไปดูอุปกรณ์อื่นๆกันด้วยดีกว่า ขั้นแรกนะ เราก็จะเริ่มจากแผ่นเลขหนึ่งก่อนเลย แล้วก็ตัดทั้งหมดชิ้นๆออกมา แล้วเดี๋ยวค่อยมากรีดกระดาษกัน นี่เราก็ตัดชิ้นใหญ่ๆออกมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้แล้วแต่ถนัดเก็บ detail กัน เอาล่ะ หลังจากที่เราตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วก็จะได้หน้าตาแบบประมาณนี้นะ อ่ะ เป็นเราก็จะแบ่งไว้ตามเลข มันจะมีเลขบอกตามนี้ ทีนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการกรีดกระดาษกัน โดยตัวช่วยของเราก็คือนี่ที่กรีดกระดาษเห็นไหม นี่มันก็จะเป็นหัวแบบนี้ ตัวเนี้ยมันจะช่วยกรีดทำให้พับง่ายขึ้น ไปลองทำกัน โดยที่เส้นประแบบนี้นะ มันจะเป็นการบอกให้เราอะกรีดแล้วก็พับขึ้นเป็นวอลเล่ เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ ถ้าเป็นรอยเส้นปะ เราจะกรีดแล้วพับขึ้นเป็นวอลเล่แบบนี้นะทุกคน นี่ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นประแบบนี้ ที่เป็นขีดแล้วก็จุด ขีดแล้วก็จุด มันก็คือการเราก็จะกรีด อืม ปึ๊บ แล้วก็พับแบบ mountain ก็คือแบบนี้ พับแบบแบบมุงหลังคา แบบนี้นะจ๊ะทุกท่าน เสร็จแล้วนะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นการพับขึ้นรูปเอาไว้แบบนี้นี่มันก็จะขยุกหยิกขยุกขยิกอย่างนี้นะจากนั้นเราก็จะหยิบชิ้นหนึ่งมาอ่ะเริ่มจากชิ้นที่หนึ่งเราจะเอามาประกอบร่างกันเวลาประกอบเนี่ยเราก็จะดูตัวเลขด้านหลังเนอะถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดจะอยู่กับยี่สิบเจ็ดอ่ะสี่สิบหกเราก็ไปหาสี่สิบหกมาติดอืม ประมาณนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเลเวลเอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งกับสองเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนะ ได้หน้าแล้วนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้เห็นปะ ไปทำกันต่อ เสร็จแล้วตัวฟักทอง ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ ติดจุก masterpiece ดิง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 แฮ่ นี่เราก็ได้แล้วโคมไฟฟักทองกระดาษหรือว่า jack-o'-lantern เอาไว้ตกแต่งบ้านโดยวันฮาโลวีนนะ เนี่ยลองดูดีๆนะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมี detail ของความแบบลึกหนาบางเหมือนฟักทองจริงเลยดูดีมันก็จะมีแบบล่องล่องล่องเหมือนฟักทองเห็นปะจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยเป็นแบบพื้นโบอะเนอะเอาไว้ใส่ไฟเข้าไปได้กระพริบหน่อยให้น่ากลัวปิ้ง เป็นไง เป็นไง เอ้ย เห็นไหม นี่ ได้แล้วปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบกิจกรรมหรือว่าของเล่นที่เราเอามาทำให้ดูแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย และเรามีอะไรหนุกๆใหม่ๆ เรามาเล่นให้ดูกันนะ วันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย